กราบสวัสดีพี่น้องกราบสวัสดียามเช้ากราบสวัสดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนบ่ว่าสิเป็นทาง ฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศกราบสวัสดี เอฟ ซี เบากอยเบิดสุขุสุคน มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าพี่น้องตอนเช้า ก็ลงได้ลงมาถงมาทาพี่น้องเอ้ย ได้ข่าวเพิ่นได้มีคนเว้านำพี่น้องว่า ไข่มดแดงละโลละสองร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง บ่าวบินก็เลยคิดอยากไปหาแหน่พี่น้องเอ้ย ไปแหน่กับน้องสาวหลาพี่น้อง พอได้เพิ่นถือกล่องให้พี่น้องเอ้ย ไปเป็นหมู่แล้วพี่น้องบ่มีหมู่ขึ้นป่าผู้เดียว <coughs> จากสิได้สันได้เลยพี่น้องไปลองเบิ่งพี่น้อง บ่ได้ขายได้แต่ใส่ปากกับพ่อพี่น้องเอ้ย ไข่มดแดง กะช่วงมันจะเป็นแม่เป้งแน่เลยพี่น้องเอ้ย เป็นแม่เป้งแน่ เพราะว่ากะ มันกระโดนแล้วเนาะ กะสองสามเดือนมาแล้วไข่มดแดงมันไข่มันก็ฮ้อนยามเนี่ยจะเป็นเป้งแน่แหละ แต่ว่าก็สิโตมี ไข่ตึงโตมีไข่เป้งอะไรพี่น้อง หวยพี่น้องเลาะหวยเลาะป่าห้ามมดแดงพี่น้อง พอละหังหนึ่งที่มีไข่หรือบ่มีพี่น้องน้องสาวหลาก็บ่ทันเคยแหย่จักเทื่อ
ขอบป่าเห็นอะไรวะ
มีไข่บ่
เหนื่อยจัง
ทางค่อยๆซะก่อนละ มีบ่ ฮะ
ลงลง
ลงมาแหย่หวยไปแดกพี่น้องมัน ไข่ตึงบ่นะ คันอ้ายบ่แหย่ย่านบ่ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าน้องสาวหลาแหย่ก็บ่เป็น เนาะ
เหนื่อยจะทำ
ฮะ
หมดแดงนี่เผื่อจะได้กินนะ
เป็นอาหารที่ชั้นสูงพี่น้องแล้วก็หากินยากพี่น้องไข่มดแดงนี่คันบ่มีความอดทนนี่ก็ บ่ได้กินพี่น้องก็ได้ซื้อเพิ่นกินพี่น้อง อันนี้ก็ต้องเราก็ต้องมีความอดทนพี่น้อง
เขากับป่าเขา
ที่ถ้าซื้อไว้โลสองร้อยห้าสิบบาทพุ่นพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เพิ่นว่าโลสองร้อยห้าสิบก็เลยคิดปวดพี่น้องเทื่อว่าได้ เงินสองร้อยห้าสิบบาทหาได้ใน บ้านเฮานี่ทางฝั่งลาวก็ถือว่าสมควรเติบเลยพี่น้อง ปล่อยพี่น้องทางนี้ อันนี้ก็สิก็จะหกหน่อยหนึ่งพี่น้องแต่ว่า ต้นไม้ก็บ่ใหญ่พี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวสิขอขึ้นไปตัดเอางานพี่น้อง
อ๋อไข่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 ตื่นออกแล้วนะ
ไม่ดีละ
หึ มึงอยู่ทั้งหลุมมันนะ อืมหล่นออกเบิดเลย
หมดมีใครตึงพิษ อ๋อ ดูกระตา
ลุยน้ำมาสัน
โอ้ออกไปเลย ลุยน้ำเลยพี่น้องไปเหยียบน้ำพี่น้องเลย โอ้ยหัวตานั่น
น้ำกับพอน้ำ
พี่น้อง นี่ครับแดงพี่น้องเผื่อเห็นไปขายจะกินได้ทำได้แหละ มากินมาเบิ่งข้าวคือข้าวน้องมาเบิ่งด้วย อืมพี่น้องเลย
ไข่ขาวอยู่
อืมไข่งามๆไหมเนาะ ลงใกล้ๆให้เพิ่นเห็น
อื้อหือ
อืม โลสองร้อยห้าสิบพี่น้องเอ้ย ปวดหัวซานพี่น้องเอ้ย เมื่อยเลยพี่น้องมาแต่เช้าบ่อยากกินข้าวพี่น้องเอ้ยแง่เบิ่งเฮิงก็ได้บ่หลายพี่น้อง มามาพอจุดจีพี่น้องเอ้ย จุดจีในนี่ก็อยู่พี่น้องจุดจีนี่นี่
นี่บ่
นี่นะพุ่น
ฮักมาเบิดนี้เลยบ่
อืม
เบิ่งสิปาก
อืมตาด้วยล่ะ
หา เทพ บ่
หัวเสะบ่ได้นี่พี่ ก็มาลายดูแต่นะมีลายอยู่บ่
ก็คือหันบ่มา
ขึ้นมีบ่
เบิ่ง กบ มันบ่มากินเนาะ
อืม จุดจีนี่ก็สร้างมีไปหน่อย ดอกนะ
โอ้ยเอาบ่ได้
ตึงยังบ่ล่ะ หึ ป๊าดแต่พี่น้องบางไม้แปลกพี่น้อง บางหมองบางบอนก็สิบ่เคยเห็นพี่น้อง แต่ว่ากินบ่ได้พี่น้อง โอ้หางมันแดงอยู่เทิงพี่น้อง หางบ้าใหญ่โอ้โห พอสิขึ้นพี่น้อง เบิ่งนี่คือมีคนแหย่แล้วพี่น้อง มีแต่หางพี่น้องเท่านั้นก็แม่นหาง โอ้ยสิแหย่ได้หรือบ่ อ๋อนกกด
สบายดีพี่น้อง มาแหย่ไข่มดแดงนำกันเด้อ
<laughs> เบิ่งกันได้สำเร็จละ โอ้ยพี่น้อง มันสิได้เท่าใดอันนี้นะมันสิพอแต่ได้กินเนี่ยบ่จักเนาะกันแนวนี้ เมื่อยก่อนเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อยแห้งละ
ย่างสิบ่ฮอดเฮือน
ก็เพื่อสิได้พี่น้อง
ย่างสิบ่ฮอดเฮือนแล้วหิวน่ะ
ก็เพื่อสิได้โลหนึ่งบ่ธรรมดาเลยพี่น้องไข่มดแดงโลหนึ่ง อันได้บ่สองขีดนี่ มีมันรู้กัน
สูงสูง ถึงอยู่บ่ แดดก็เหลื่อมเหลื่อมเด้ จนบ่อยากเห็นทางมดแดง บ่ถึงติ อื้อมดแดงกัด ตึงอยู่เนาะ ตึงแต่มันสูง มือละเอามาใส่ยาวๆมาโลด อื้อหือมันเข้ากระตาแล้วค่ะ อ่าตกตกลงมาบกบกแปกอยู่ เขาอยู่ ยับเขาอีกยับขึ้นอีกยับขึ้นอีก
ปวดแขนเด้
ปวดแขนแล้วก็พ่อพ่อแหละพ่อแหละ
อืม หนุ่มนี่สิทั้งหนุ่มนี่ยังมันนับเป็นต้น
โอ้ยมดแดง กัดมือกล่องแล้ว จะอยู่ใส่กับพวกมาเนาะ
โอ้ย
ไม่หังหนึ่ง ห้างมดแดงก็จะบ่อยากเห็น
โอ้ย พอแล้ว โอ้ยมาเบิ่งพี่น้องสิได้สำได้ หืมมือครึ่งกระตาพี่น้องแม่สาวแม่สาวเป็นพี่น้องเอ้ย ไม่บ่ทันได้ เหี่ยว อืม อืมพี่น้อง ไข่ตึงๆพี่น้องตัวตึงตัวรีบเนี่ยพี่น้อง อันอันคนซื้อเนี่ยพี่น้องอันโลหนึ่งสองร้อยห้าสิบอันตัวรีบๆเม็ดน้อยๆเขาบ่ได้เอาเลยพี่น้องแต่ตัวเม็ดใหญ่ๆนี่เลยพี่น้อง กระเบือสิได้โลพี่น้องโอ้ยเมื่อยพี่น้องอันนี้ก็ได้บ่สองขีด ก็เฮาสิบ่ได้ขายไว้แหละพี่น้องก็สิพอแต่ได้จะกินพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เมื่อยหิวข้าวเลยพี่น้องอยากกินข้าวแห้ง ไปละเมื่อปะ เมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ย แย่แล้วแหละ โตแล้วพี่น้อง มาพ่อสาวจอย <laughs> อ่า
ขายเบิดมือ
ฮะ
ขายเบิดมือ
โทษนะ
อืม
เป็นแล้วจะว่าขายบนมือ
อ้าว <coughs> บ่สำบายแล้ว
อืมบ่แม่นเป็นโควิดบ่
ปลาปลาคา
ฮะ
ปลาปลาคา
เอาอยู่ไสน่ะ
ชื่ออะไร
ไปกับไผ
ชื่อคณะนัสนุ
อืมย่างไปนี่
เออ ขายบ่สำบายพี่น้องเอ้ยหาขายบืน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 ไปหักลูกได้เออ
โอ้ บ่ได้ อืมว่าสิไปจอบอยู่เดี๋ยวหากะมามาแต่บ้าน
เออผมมันแล้วแหละ
ยังแล้วยังสวนหน่อยหนึ่ง สิปลูกยาง
เออ ก็ห้ามความบ่ให้ลงคลิปนะพี่น้องสองมื้อสามมื้อก็ว่าห้ามบ่บ่สำบายเนาะ
อ๋อบ่สำบาย
ว่า ไปไปสั่งสการมันใหญ่เฮาบ่ได้ไปซะตัวสิบ่ตายของตัวเอง
อืม
เออตัวมัน นายกทองแดงน่ะ
โอ้ยเขาว่าจะซื้อโลนึงสองร้อยห้าสิบเองก็ปวดมีรถแห่แล้วนี่ไปบ่
ก็ไปพี่น้องแต่ว่าห้ามยังยังปวกกับตัวเดียวนี่
พอได้อยู่บ่
เออฮักกันไป
หอยอาบน้ำฟิตร่างกายแล้วก็ไปแล้ว อืม
เพลียอ่อนเพลียพี่น้องเอ้ยบ่ไหว
ใช่เลยนะคือ
สิ
ไปสิไปพักคาใช่มั้ย
สิบ่พักขาเอาซะ
อ่า
เออ
เขาโลสองร้อยห้าสิบว่ะ
บ่
ปวดใส่เฮ้ยป้าน่ะบ่ได้คือขึ้นน่ะ
เออ
มีแต่ไข่รีบลายเมื่อยอยากกินข้าว
ตัวก็ ตัวก็รอลงใต้เออทำนี้
มื้อนี้ได้
โอ้ก็ให้แต่ทราบนะอีเปอร์เซ็นต์ส่งมาให้เบิ่งแล้ว
แห่แล้วแหละ
อืม
โอ้ยไปบ่ทันดอกซะ
เออก็เปอร์เซ็นต์ส่งมาแต่เช้าแล้ว
อืม
เออ
ก็เรียกว่าแห่ตอน
บอก
แปดเก้าโมง
นี่นี่เขาว่าว่าแห่แห่แต่เช้า
อืมบ่ทันแล้วซะ
แห่แต่เช้า
อืม เมื่อได้พี่น้องบ้านนี้อยากกินข้าวเลย
รถจักรเด้อ รถไปมาแล้วเบิ่ง ไม่สาวคนก็ควงทางอยู่ โอ๊ย ผู้เลี้ยวไปเลี้ยวไปเห็นแต่เฮือนยายเขียว เพื่อสิย่างมาฮอดอีก อยากน้ำก็อยากน้ำ
น้องมาฮอดนี่ก็สิสมมาพระควรเลยพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ตามใจคิดปานใดพี่น้องว่าหาเอาสิเอาจากสองโลห้าร้อยพี่น้องตามความคิด <laughs> มันก็บ่ได้พี่น้องมันมันแบบไข่ ช่วงนี้ก็คนก็หาแหน่พี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้ก็สิพอแต่ได้กินพี่น้อง อีกอย่างก็บ่ถือข้าวมานำพี่น้องเมื่อยแล้วก็สิเมื่อพี่น้องบ่ก็สวยแน่เลยพี่น้องเอ้ย ค่ะขอบคุญขอบคุณทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชม ช่อง บ่าวเบนสปปลาวก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกๆท่านเด้อพี่น้องบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศ ให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกๆท่าน กราบสวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง